เราก็จะไล่เช็คไปตั้งแต่ระบบการทำงานไฮดรอลิก ระบบบังคับเลี้ยว เซ็นเซอร์ต่างๆ ระบบหน้าจอ แล้วจากนั้นเราก็เริ่มอัดจระบีทำความสะอาดต่างๆนะครับ PM ก็ process ประมาณนี้ สวัสดีครับ ผมเจเดชจาก VORTEX นะครับ วันนี้นี่เป็นลูกค้าประจำเราสั่งซื้อรถไฟฟ้ามา สอง คันแล้วที่จันทบุรีวันนี้เราได้ผ่านมาแวะมา PM ให้ลูกค้า อันนี้เริ่มต้นช่างก็จะ test ระบบไฮดรอลิก ยกขึ้นยกลงระบบการทำงานอะไรปกติหรือเปล่าเราก็จะไล่เช็คไปตั้งแต่ระบบการทำงานไฮดรอลิก ระบบบังคับเลี้ยวเซ็นเซอร์ต่างๆ ระบบหน้าจอ แล้วจากนั้นเราก็เริ่มอัดจระบีทำความสะอาดต่างๆนะครับ PM ก็ process ประมาณนี้รถคันนี้เป็นรถ สาม ตัน เสา สี่เมตรห้าสิบ คูณฟรี แล้วก็ลูกค้าติด option คืองาเท เมื่อกี้มีบุ้งกีแต่เราเพิ่งถอดบุ้งกีออกเพื่อที่เราจะได้ตรวจเช็คโดยรอบให้สะดวก อันนี้เป็นงานเคลมลูกค้าแจ้งซ่อมนะครับ ตัวสวิตช์คันเกียร์นะเราก็เปลี่ยนของใหม่ของแท้นะครับ ยกชุดของแท้จาก HELI โดยตรงนะฮะ มีของแท้มามันจะมี serial มีโค้ดอะไรครบถ้วนนะครับ มาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับเราก็เปลี่ยนให้ยกชุดของใหม่ เดินหน้าปกติ นะครับเกียร์ว่างถอยหลัง โอเค นี่ฮะ อาการลูกค้าก็คือตัวสวิตช์คันเกียร์เนี่ยมันมันน่าจะเสียหายน่าจะช็อตแล้วมันมีร่องรอยแตก อ่าพอใส่เกียร์แล้วมันไม่ทำงานนะครับเราก็เปลี่ยนชุดแผงคอสวิตช์ใหม่เลยคันนี้เพิ่งซื้อมาประมาณสามเดือนสี่เดือนอันนี้ถือว่ายังยังไม่โทรมมากที่นี่จะใช้งานค่อนข้างหนักมีลูกค้าหลายท่านถามว่ารถงาเทแต่ใช้เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยตักขี้ยางตักปลาเนี่ยไหวไหมเดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่งอันนี้เป็นคันแรกที่ลูกค้าซื้อมาทำให้เขาตัดสินใจซื้อคันนี้เป็นคันที่สองนะฮะมาดูว่าไหวไหมแล้วใช้งานหนักจริงไหม แต่แทน นี่คันแรก สามตันครึ่งสี่เมตรห้าสิบ สภาพนี่ไม่ได้ซื้อมาเล่นๆอันนี้เขาเรียกว่ารถใช้งานนะฮะลูกค้าเนี่ยใช้มา ปีครึ่งเกือบสองปีอ่ะประมาณเกือบสองปีแล้วก็ลูกค้าบอกเลยว่าถ้าใช้ดีซื้ออีกคันหนึ่งแล้วเขาก็ทำตามที่รับปากก็แสดงว่าการันตีได้แน่นอนว่ารถเราใช้ดีว่านี่ก็เป็นสเปคใกล้เคียงกันแต่คันนี้เป็นสามตันครึ่งคือลูกค้าซื้อสามตันครึ่งเพราะลูกค้ากลัวกำลังรถมันจะไม่พอกลัวเป็นไฟฟ้าแล้วกำลังไม่ดีกลัวอย่างงู้นอย่างนี้พอมา test จริงแล้วเนี่ยกำลังมันเหลือเฟือทั้งขึ้นทางชันทั้งวิ่งตักขี้ยางอะไรต่างๆคันใหม่เขาเลยซื้อแค่สามตันเพราะมันเหลือเฟืออยู่แล้วมันเพียงพออยู่แล้วนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ